คู่สุดท้าย
ปาบอลจ๋า
อ่ะจับ
โอ้ย เจ็บได้โอ้โห
หมุน3รอบครับพร้อมหมุน
ไอ้แจ๊ค
ไม่มาไม่มา กันไม่ให้กันไม่ให้ไม่ต้องกลัวอ่ะหมุนอีก3รอบเอาหมุนเองอ่ะเร็วหนึ่ง
ไอ้แจ๊ค
ไม่มา โอ๊ย ไม่มี
มันกระทืบเท้ามันอยู่เองครับ
หนึ่ง
โอ้ย สอง
เอาไปไปไป
ตรงมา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 เลยตรงมาเลย
ซ้ายเลยซ้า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 ยครับ
ขวาซ้าย ขวา ซ้ายเลยขวา ขวาซ้ายซ้ายไปขวา ซ้ายได้ซ้ายไปซ้าย ฝั่งตรงข้าม
เอาไป เอาทำโดนตัว
โดนตัวแล้วจับปรับฟาวแพ้เลย
ให้หมุนสองรอบพอพร้อมแล้วหนึ่ง สอง
แจ๊คมาเหรอ
ยัง
โปรดิวเซอร์ก็
ไปเลยไปเลย
จับเวลา
ตรงมาตรงมาตรง
ซ้ายมือซ้ายซ้ายเต้ นี่อันนี้นี่เองก็ได้ รถแรงนานแล้ว
อุ้ยโดนหัวด้วยโถ
คือไอ้ภาพแรกเนี่ยมันมือเลย
มือครับไม่ได้โดนเลยเอามือปัดออกไปแต่ทำไปได้ไม่เร็วครับ7 วินาที
คุณนิกกี้และคุณแพรนะครับเป็นฝ่ายชนะไป เอาล่ะตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาเลือกผู้ที่จะต้องอยู่ตัวคนเดียวต่อไป
คือฝ่ายชายจะเลือกฝ่ายหญิงครับว่าคนไหนไม่น่ามีคู่ฝ่ายหญิงจะเลือกฝ่ายชายว่าคนไหนไม่น่ามีคู่ครับและสองคนจะต้องถูกลงโทษครับ
บทลงโทษของเรานะครับผู้ที่ถูกเลือกออกมานะครับจะต้องถูกตีก้น ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาเลือกผู้ที่จะต้องอยู่ตัวคนเดียวต่อไป
คือฝ่ายชายจะเลือกฝ่ายหญิงครับว่าคนไหนไม่น่ามีคู่ฝ่ายหญิงจะเลือกฝ่ายชายว่าคนไหนไม่น่ามีคู่ครับและสองคนจะต้องถูกลงโทษครับ
บทลงโทษของเราก็คือผู้ที่ถูกเลือกว่าไม่ควรจะอยู่แบบว่ามีคู่จะถูก
ยังครับยังครับยังไม่มีใครเลือก ยังครับ
ผมไม่ผิดใช่ไหมครับที่ผมรู้ตัวผมเอง
ไม่มียังไม่รู้ได้
ฟังก่อนว่าบทลงโทษคืออะไร
เขาไม่รู้หรอกมันเป็นเชิงมันเป็นเชิ
บทลงโทษของเรานะครับผู้ถูกเลือกออกมานะครับจะต้องถูกตีก้น ถูกตีก้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ฝ่ายหญิงเลือกฝ่ายชายก่อน
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
คนคนนั้นคือ
น้องต้นค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะเรามีความเห็นรวมกันแล้วว่าน้องต้นไม่น่าจะมีคู่ นอกจากพี่อ่ะ
วันนี้แฟนคลับเยอะ พวกเรานี่ไม่เหมาะเลย
คือพูดง่ายๆไม่ให้ต้นคู่ใครต้นเป็นของทุกคน
ฝ่ายชายนะครับน้องต้นจะถูกลงโทษเดี๋ยวให้ฝ่ายชายเลือกฝ่ายหญิง
จากที่ผมผ่านการ มีคู่มาแล้วนับ180 ครั้ง ผมดูแล้วนะครับผู้หญิงแต่ละคนก็แตกต่างกันหลายสไตล์นะครับผมมีทั้งแนวน่ารัก
ครับ
แนวสวยแนวเซ็กซี่
แล้วทำไมถึงข้ามไปล่ะ
มีหลายๆแนวให้เลือกแต่มีอยู่คนเดียวครับ ที่เธอไม่เหมาะสมเอาเลย น้องแพร
เฮ้ย
ไปบอกคนข้างๆด้วยว่ามันไม่ใช่
เอ๊ะถามคนอื่นบ้างไหมเนี่ย
ประชุมกันยังเนี่ย
ทุกคนผมเขารู้เขาคิดแบบผมคิดหรือเปล่า
คิดครับ
คิดเปล่าคิดเปล่านั่นไง
เดี๋ยวจับทำแฟนให้หมดเลย
ได้ยินหรือยังพูดตามที่คิดคิดเหมือนกันหรือเปล่าเอาจากใจ
เหมือนครับ
เหมือน
คิดครับ
คิดเปล่า เออ เฮ้ยเอ็งคิดอะไรเอ็งข้ารู้บ้างดิ
ไง
อ๋อใช่โอเคโอเค
อ่ะตกลงเลือกหมวย
ใช่
น้องหมวยเป็นขุดถูกลงโทษ และการลงโทษของเรานะครับคือการตีก้นนะครับและการตีก้นนั่นก็คือฝ่ายหญิงตีฝ่ายหญิงฝ่ายชายตีฝ่ายชายครับ
ที่เลือกต้นมาเพราะว่าอยากจะตี
ฝ่ายหญิงตีกันเองครับ
เอ้าเหรอ
ฝ่ายชายก็ตีกันเอง
เลือกใหม่
อาวุธ น้องแพรไปก่อนเลยคนแรก ลงโทษ
ลงโทษ
ไม่ควรจะมีคู่
โอเค
เอาตลกกันไหม
ยัง
ตลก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 
ยังโอเคค่ะ
เดี๋ยวถ้าจะตลกอะไปเล่นที่บ้านนะ
อยากตลกบ้างอะโอเคนะคะ
ลงโทษที่ต้องลงโทษจริงๆนะครับไม่ต้องยั้งครับไม่มีความจำเป็น
มีเก่งมีเก่งมีเก่งรับ
หนึ่ง สองอุ้ยสายตา
ต่อไปน้องเมเปิล
พี่หมวยขอโทษนะคะ
ไม่ต้องขอโทษ ว่าทำไม
เขาไม่ขอโทษก็เต็มที่
โอ๊ยเดี๋ยว ทำไมง้างนานจังอะ
หนึ่ง
แค่สองแค่สอง
มีซ้อมด้วย
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ยตีกันเบาน่ารักมากโอ้ย
ไหวเลยไหวเลยอ้าวน้องเปิ้ลมาครับ
เตรียมตัวครับ
เปิ้ลจ๋า มา
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม โอ้ย
ใครอ่ะเป็นที่ใคร
นี่
นี่
ทำไม
พี่หมวย
ก็เธอมีแรงดึงดูดกับมือเหลือเกินนะแพะ
เอ๊ะ นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่อ่ะ
สาบาน
ตัวสาบานเนี่ยตัวดีนักอ่ะ
พี่หมวย
ฮะ
คิดอะไรอ่ะ
เปิ้ลคิดอะไรกับพี่อ่ะ ไอ้บ้า
รับผิดชอบเลยนะ
เขาทิ้งเขาคิดนะเว้ย
ไปได้บ้างมา